สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MP Variety Channel คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน EP ที่ 42 และ 43 คลิปที่แล้วเฟยเย่สามารถยึดบัลลังก์และกอบกู้ราชวงศ์ฉินซีขึ้นมาอีกครั้ง ฮ่องเต้เทียนหุยก็ลี้ภัยไปอยู่ฝั่งตะวันตก และจะตามไปกำจัดก็ไม่ได้ เพราะฮีเล่นเอาเด็กกับผู้หญิงมาข่มขู่ ส่วนคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด จะมีฉากน่ารักน่ารักของคู่รองหนิงจิงกับถังหลี่ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ถังหลี่พาหนิงจิงมากินข้าวแล้วคุยกันเรื่องสถานการณ์ความรักอันอึมครึมของเฟยเย่กับหยุนซี หนิงจิงเตือนถ้าเฟยเย่ยังเอาแต่นิ่งเฉยแบบนี้ ระวังหยุนซีจะมีชายอื่นมาคว้าไปซะก่อน ก็พอดีกับสายลับเข้ามาบอกว่ากู้ชีเศร้ากลับมาแล้ว แถมพักอยู่บ้านหมอกู่ ถังหลี่โมโหแทนพี่ชาย วิ่งไปด่าหยุนซีว่าพี่ชายกำลังป่วยหนัก แต่หยุนซีกลับมาอีออกับชายอื่น มากรักทำตัวน่ารังเกียจหยุนซีเลยสวนว่านางกับเฟยเย่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว ย่อมทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ถังหลี่เลยหลุดปากบอกว่าเฟยเย่ไม่ใช่คนฆ่าเจ้าแห่งพิษแต่เป็นหนิงเซียง ในตอนนั้นนักฆ่าของขันทีลีได้รับคำสั่งให้มาจับตัวหยุนซีบุกเข้ามา กู้ชีเศร้าเอาตัวบังเลยโดนอาวุธได้รับบาดเจ็บ ถังหลี่ให้พาหยุนซีหนี ทางนี้เขากับองครักษ์จะช่วยกันต้านไว้ แต่จุดมุ่งหมายของนักฆ่าไม่ใช่ถังหลี่พวกมันจึงพากันถอนกำลังไปตามล่าหยุนซีแทน ถังหลี่รีบกลับไปบอกว่าหยุนซีถูกมือสังหารตามล่า เฟยเย่เลยเตรียมกองกำลังไปช่วย ส่วนกู้ชีเศร้าที่ได้รับบาดเจ็บก็ออดอ้อนหยุนซี ถ้าอยากจะตอบแทนความดีก็แต่งงานกับเขาสิ แล้วถือโอกาสซบไหล่ เฟยเย่ก็ดันมาถูกจังหวะ เจอผ้าบาดตาเขาให้ เลยของขึ้นจะเดินกลับ หยุนซีตามมาอธิบาย แต่เฟยเย่บอกก็เลิกกันแล้วให้มันจบๆไป อยากทำอะไรก็เชิญ หยุนซีสะเทือนใจเลยงอนอีก สมใจกู้ชีเศร้าทำให้ผัวเมียเขาแตกแยก จากนั้นหยุนซีกลับไปพักที่บ้านหมอกู่ ฉีเฟิงห้ามแต่นางไม่ฟัง แถมไล่ให้กลับไม่ต้องอยู่คุ้มครอง หมอกู่กลับมาก็ได้สมุนไพรวิเศษจากกู้ชีเศร้าไปรักษาโรคระบาด แล้วเตือนสติกู้ชีเศร้าว่าเรื่องของความรักมันบังคับกันไม่ได้ กู้ชีเศร้าไม่สนบอกศึกรักยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพนักรัก ยังไงก็จะเอาชนะใจหยุนซีให้ได้ วันรุ่งขึ้นหมอกู่เข้าวังไปแจ้งเฟยเย่ว่าได้สมุนไพรรักษาโรคระบาดมาจากกู้ชีเศร้า แต่สมุนไพรที่ว่านี้จะต้องใช้เวลาในการอบแห้งไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือน และแม้จะได้มาไม่มาก แต่สรรพคุณนั้นล้นเหลือ ถ้าแห้งเมื่อไหร่เพียงแค่วางไว้ ฤทธิ์จะขจรกระจายไกลเป็นพันๆลี้ สุดยอด เฟยเย่ให้ฉีเฟิงเอากระเป๋ายาไปคืนหยุนซี แล้วมอบหมายหน้าที่ให้แม่นมเจ้าไปช่วยดูแลนาง หยุนซีพอเห็นแม่นมเจ้ามาก็บอกให้กลับไปเถอะ นางไม่ใช่ชายาของฉินอ่องไม่ต้องมาคอยรับใช้หรอก แม่นมเจ้าเลยพูดด้วยความน้อยใจว่าถ้าโกรธท่านอ๋องแล้วต้องโกรธนางด้วยหรอ ไม่ว่ายังไงหยุนซีก็เป็นนายของนางเสมอ หยุนซียกโทษให้กู้ชีเศร้าและเปิดอกพูดตรงๆว่าไม่อาจคิดอะไรกับเขาเกินกว่าเพื่อนหรือคนในครอบครัว เพราะหัวใจของนางนั้นเล็กนิดเดียว ไม่มีที่ว่างเหลือให้ใครอีกแล้ว กู้ชีเศร้ามั่นหน้าขอโอกาส วอนหยุนซีอย่าเพิ่งตัดเยื่อใย ถ้าวันหนึ่งเขาเกิดไปเจอใคร หยุนซีจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลัง หยุนซีบอกถ้าวันนั้นมาถึงนางจะดีใจมากๆ ระหว่างนั้นแม่นมเจ้าเอายาเข้ามาเสิร์ฟ แต่ดันเจอกู้ชีเศร้าพูดแขวะว่าเฟยเย่จงใจส่งนางมาเป็นก้างขวางคอ หยุนซีเลยบอกให้กู้ชีเศร้ารักษามารยาท เพราะแม่นมเจ้าคือคนที่ดีกับนางมาก ด้านฉีเฟิงได้รับคำสั่งจากเฟยเย่ให้คอยรายงานเรื่องของหยุนซีทุกวัน ก็ไม่รู้จะรายงานยังไง เพราะกู้ชีเศร้าตามจ้อแจ้หยุนซีตลอด ขืนไปบอกเฟยเย่ก็จะเครียด แต่ถ้าไม่มีเรื่องไปรายงานไม่วายโดนด่าอีก เลยหาที่ปรึกษา แม่นมเจ้าแนะนำว่าอย่าไปรายงานเฉยๆ ต้องเล่นใหญ่รัชดาลัยเอาให้เกินจริง พอเฟยเย่หึงจนทนไม่ไหวก็จะตามมาทะเลาะ เสร็จแล้วก็คืนดีกันตามสูตรสำเร็จ ฉีเฟิงยังไม่มั่นใจเลยไปปรึกษาหนิงจิงต่อ ก็ได้คำตอบเหมือนเดิมราวกับเตรียมกันไว้ แต่ไม่กล้าไปรายงานเองเลยใช้วิธีวาดรูป เฟยเย่มาเห็นของขึ้นสุดๆไปเลยจ้า ส่วนกู้ชีเศร้าก็ทำสำออยว่ายังไม่หายป่วย เพราะกลัวหยุนซีไล่ไปอยู่ที่อื่น หยุนซีเลยพาไปเดินออกกำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายในป่า ก็พอดีกับเฟยเย่มาหาเพราะความหึง หยุนซีให้กู้ชีเศร้ากลับไปก่อน แล้วต่อว่าเฟยเย่ที่ไม่บอกความจริงว่าเขาไม่ใช่คนที่ฆ่าพ่อของนาง ทำไมต้องปกป้องหมิงเซียง ปล่อยให้นางเข้าใจผิด หลงโกรธเกลียดอยู่ตั้งนาน แต่เฟยเย่ตอบกลับมาสั้นๆว่าไม่มีอะไรจะพูด ทำให้หยุนซียิ่งเสียใจยิ่งกว่าเดิม ไม่รักแล้วมาทำไม หมิงเซียงต่อว่าขันทีลีที่หลอกนางเรื่องงานแต่ง แถมลอบฆ่าหยุนซีโดยไม่บอกให้รู้ก่อน ขันทีลีแก้ตัวว่าโกหกเรื่องงานแต่งจริง แต่ไม่ได้คิดฆ่าหยุนซี แค่ส่งมือสังหารไปจับตัวมาให้ แต่เฟยเย่กลับส่งกองกำลังมาคุ้มครอง แถมระดมคนตามล่ามือสังหารด้วยตัวเอง คงรักหยุนซีมาก แต่กับหมิงเซียงไม่เห็นห่วงแบบนี้ หายตัวไปเป็นเดือนยังไม่คิดจะตามหา แผนปั่นหัวของขันทีลีปลุกความแค้นให้หมิงเซียงได้เป็นอย่างดี จึงคิดแผนปลอมลายมือเฟยเย่เขียนจดหมายล่อให้หยุนซีออกมา ส่วนหนิงจิงก็ดันไปได้ยินถังหลี่แนะนำให้เฟยเย่ไปคืนดีกับหยุนซี ในเมื่อความจริงปรากฏจะทนทรมานทำไม แล้วชวนไปทำเซอร์ไพรส์หยุนซี หนิงจิงฟังไม่จบดีว่าเฟยเย่ไม่เอาด้วย วิ่งร่าไปบอกหยุนซีว่าเฟยเย่จะมาขอคืนดีด้วยการทำเซอร์ไพรส์ แล้วช่วยพูดว่านิสัยของเฟยเย่ชอบแบกรับความผิดไว้คนเดียว เพราะไม่อยากให้หยุนซีเสียใจที่ตัวเขาเป็นต้นเหตุให้พ่อถูกหมิงเซียงฆ่า หยุนซีเริ่มใจอ่อนอยากคืนดีกับเฟยเย่ ถ้าเฟยเย่รับได้ที่นางเป็นลูกของคนที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้ ก็พอดีมีคนเอาจดหมายมาส่ง หนิงจิงจำได้ว่าเป็นลายมือของเฟยเย่ จึงเข้าใจไปเองว่าเฟยเย่คงเริ่มแผนทำเซอร์ไพรส์ขอคืนดีละ เลยทำการสลับเสื้อผ้าให้หยุนซีพลางตัว แอบหลบองครักษ์ลับที่เฟยเย่ส่งมาคุ้มครองหนีออกไป หลิงจิงกลับมาเจอเฟยเย่นั่งหัวโด่เลยถามทำไมไม่ไปตามนัด เฟยเย่ก็งงว่าอยู่ดีๆหลิงจิงใส่เสื้อผ้าหยุนซีทำไม คุยกันไปคุยกันมาเลยรู้ว่าหยุนซีถูกหลอกไปทำอันตรายแน่นอนแล้ว เฟยเย่ไม่รอช้ารีบพากองกำลังตามไปช่วยเมียรักทันที หยุนซีใส่เสื้อผ้าหนิงจิงวิ่งร่าเริงออกมา กลับได้เจอหมิงเซียงพาคนมาดักจับ แล้วพล่ามว่าตัวเองคือคนที่รักเฟยเย่ที่สุด ถ้านางไม่ได้ใครก็ไม่มีสิทธิ์ แต่โดนหยุนซีสวนถึงไม่มีนางเฟยเย่ก็ไม่มีวันรักหมิงเซียง เดี๋ยวเฟยเย่จะต้องมาช่วยแล้วเราจะไม่พลาดจากกันอีก หมิงเซียงสะเทือนใจตบหน้าหยุนซีไปฉาดใหญ่ แล้วบอกเพื่อเฟยเย่นางทำได้ทุกอย่าง แม้ต้องกลายเป็นปีศาจ และที่เจ้าแห่งพิษต้องตาย เพราะดันมาทำลายความหวังว่าเลือดสาวงามไม่สามารถรักษาพิษกูได้ และตอนนี้เจ้าแห่งพิษตายแล้ว เหลือหยุนซีคนเดียวที่มีสายเลือดเจ้าแห่งพิษ ต้องเอาเลือดจากหัวใจมาใส่ตัวยาจึงจะสลายพิษกูได้ ถ้าอยากช่วยเฟยเย่หยุนซีต้องยอมตาย ขันทีรีที่ตามมาได้ยินความลับนี้ เลยสั่งมือสังหารฆ่าหยุนซีเพื่อตัดโอกาสรักษาเฟยเย่หมิงเซียงเอาตัวรับดาบแทน แต่ไม่ได้ทำเพื่อหยุนซีนะ นางยอมตายเพื่อเก็บชีวิตหยุนซีไว้ช่วยชายที่รัก แถมหันไปกดดันหยุนซีถ้าไม่ยอมสละชีวิตให้เฟยเย่ นางจะเป็นผีตามมาหลอกหลอน จากนั้นนักฆ่าหันไปเล่นงานหยุนซีต่อ ก็พอดีเฟยเย่โผล่มาช่วยทันเวลา ขันทีรีสาดอาวุธลับใส่หยุนซี เฟยเย่เอาตัวบังเลยถูกอาวุธทะลุร่างกาย ทีมขันทีรีสู้ไม่ได้จึงถอนกำลังกลับ เฟยเย่อุ้มหมิงเซียงไปพักที่ห้อง นางก็พร่ำเพ้อพรรณนาถึงความรักที่มีต่อเขา ไม่ว่าจะทำดีสักเท่าไหร่ก็เป็นได้แค่น้องสาว ตายไปแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ขืนอยู่นานกว่านี้ก็มีแต่เจ็บปวดที่ไม่เคยได้รักกลับมา แล้วนางก็ตายจากไป ใต้เท้าไปหลี่มาไม่ทันดูใจลูกสาว ได้แต่ขอโทษที่อบรมลูกไม่ดี ทำให้เฟยเย่ต้องเสี่ยงอันตราย แต่ก็เสียใจที่ลูกตัวเองยึดติดกับความรักจนตัวตาย จากนั้นเฟยเย่พาเมียกลับเข้าวัง หยุนซีดูแลทำแผลให้ เฟยเย่นอนยิ้มกริ่มดีใจที่เมียกลับมาห่วงใยเขาอีก หยุนซีนั่งเฝ้าจนหลับคาขอบเตียง เฟยเย่ตื่นมาเห็นเลยอุ้มนางไปนอน ตอนนั้นฉีเฟิงเข้ามารายงานว่านายพลไปหลี่กลับไปพร้อมกับศพหมิงเซียง แล้วเตือนสติให้เฟยเย่ดูแลคนใกล้ตัว เหมือนที่เขาเคยสอนหนิงจิงกับถังหลี่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เฟยเย่กลับเข้าห้องมาเจอหยุนซีที่เพิ่งตื่น หยุนซีถามเขาตรงๆว่ายังต้องการนางอยู่ไหม รับได้หรือเปล่าที่นางเป็นลูกของคนที่ทำร้ายครอบครัวเขา ถ้าเขาเอ่ยปากมาคำเดียวว่าไม่ต้องการ นางจะไม่มารบกวนอีก แต่จะส่งยาต้านพิษมาให้เมื่อทำสำเร็จแล้ว เฟยเย่นิ่งไม่ตอบ หยุนซีกำลังจะไป เฟยเย่ก็ดึงนางกลับมากอด แล้วบอกความในใจว่าตัวเองสามารถละทิ้งบัลลังก์แต่ไม่อาจเลิกรักหยุนซีได้ แต่เขากลัวว่าจะให้อนาคตที่ดีกับหยุนซีไม่ได้ หยุนซีขอร้องเฟยเย่อย่าทิ้งนางไปอีก ให้ในอนาคตได้อยู่ด้วยกันตลอดไป หนิงจิงมาตามถังหลี่ให้ไปเยี่ยมเฟยเย่ด้วยกัน แต่โดนถังหลี่ด่าว่าเป็นตัวการของเรื่องเลวร้าย พี่ชายกับหยุนซีได้รับบาดเจ็บ หนักสุดคือหมิงเซียงต้องมาตาย ถ้าเลิกทำตัววุ่นวายไม่ได้ก็เชิญไปอยู่ที่อื่น หนิงจิงทั้งสะเทือนใจและรู้สึกผิดเลยตัดสินใจออกจากวังไป เฟยเย่พาหยุนซีมาเซอร์ไพรส์ที่เมืองเหมยไห่ ด้วยการเนรมิตที่นี่ให้เหมือนกับหุบเขาหมื่นพิษ เพราะรู้ว่านางชอบที่นั่นมาก ที่แท้งานที่ให้ซูยูทำก็คือแบบนี้นี่เอง เฟยเย่บอกหยุนซีจะปลูกสมุนไพรหรือต้นอะไรก็ได้ตามใจชอบ พร้อมสัญญาหลังจบศึกจะมาใช้ชีวิตธรรมดาอย่างมีความสุข และจะแก่เฒ่าไปพร้อมกับหยุนซีที่นี่ ที่วังของเฟยเย่แม่นมเจ้ามาบอกถังหลี่ว่าหนิงจิงหนีไปแล้ว ถังหลี่บอกก็ดี ต่อไปนี้จะได้ไม่มีใครมาคอยตามตื้อ แถมเป็นตัวปัญหาสร้างความวุ่นวาย นานวันเข้าถังหลี่เริ่มคิดถึงหนิงจิง แม่นมเจ้ากลับนำการ์ดงานแต่งของหนิงจิงมาให้ ถังหลี่เริ่มร้อนใจ ห่างกันไม่ทันไร หนิงจิงดันไปแต่งงานกับชายอื่น ตกลงจะดีใจหรือเสียใจดี ก็พอดีกับหมอกู่มาขอลางาน เลยได้คนช่วยไขปัญหาชีวิตรัก แนะนำให้ถังหลี่รักษาสิ่งที่มีค่า แต่ถ้าเขาไม่ได้รักหนิงจิงก็ควรจะยินดีกับการแต่งงานของนาง ที่งานแต่งหนิงจิงขณะพิธีกำลังเริ่ม ถังหลี่กลับเข้ามาอาละวาดสร้างความปั่นป่วนให้หยุดพิธี เพราะคนที่หนิงจิงรักคือเขาต่างหาก เลยโดนพ่อหนิงจิงที่เป็นอาจารย์ต่อว่าที่ไม่เคยดูแลลูกสาวเขาเลย แถมหนีงานแต่งทำให้นางเสียใจ พอวันนี้หนิงจิงจะมีความสุขยังตามมาทำลายอีก ถังหลี่เลยหลุดปากสารภาพความในใจว่ารักหนิงจิงมาตลอด แต่ที่ชอบแกล้งเพราะอยากให้นางสนใจ แล้วห้ามหนิงจิงแต่งงานกับใครนอกจากเขา ถังหลี่พูดไม่หยุดโดยไม่รู้เลยว่ามีกองเชียร์แอบเฮอยู่ด้านหลัง ว่าที่พ่อตาเล่นใหญ่ไม่เลิก บอกเจ้านี่มันจงใจมาทำลายงานแต่งชัดๆ รีบลากออกไปเร็ว ถังหลี่คร่ำครวญอยู่หน้าประตูไม่ยอมไปไหน จนหนิงจิงต้องออกมาบอกว่านางเป็นคนโชคร้าย จัดงานแต่งทีไรล่มทุกที แถมตอนนี้เจ้าบ่าวหนีไปแล้ว ถังหลี่เลยอาสารับผิดชอบแต่งงานกับหนิงจิงแทน พอถึงฤกษ์ส่งตัวเข้าหอ ถังหลี่นั่งทบทวน ทำไมเหตุการณ์มันเป็นใจไปซะทุกอย่าง เขามาทำลายงานแต่งแต่เจ้าบ่าวไม่โมโหสักนิด แถมตอนเจ้าบ่าวหนีไปอาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรสักคำ ที่สำคัญชุดแต่งงานพอดีกับตัวเขาเป๊ะ ยังกับเตรียมไว้ให้โดยเฉพาะ สรุปโดนแกง เลยหันไปถามหนิงจิงว่าไม่ได้จัดฉากแน่นะ หนิงจิงโกรธเลยบอกถ้าเสียใจมากนักจะเลิกก็ได้ แต่ถังหลี่ไม่ยอม แล้วจะจูบหนิงจิง แต่ดันเขินหัวเราะ หนิงจิงเลยจูบซะเอง ถังหลี่อุ้มหนิงจิงไปที่เตียงพร้อมดับเทียนด้วยอาวุธลับ จากนั้นก็18บวก ด้านหยุนซีกำลังป้อนยาให้สามี อยู่ดีๆก็ถูกสั่งให้นอนลง แล้วชวนมีลูกด้วยกัน หยุนซีเขินจัดเลยเผลอไปโดนแผล แล้วรีบหนีออกมาต้มยา ขอจบ EP ที่ 42 และ 43 เพียงเท่านี้ พบกับเรื่องราวความรักสาวใสกับองค์ชายสายซึงต่อในคลิปหน้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดๆไป คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ